ดินมีปัญหา พืชเจริญเติบโตช้า ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดตราดอกพุทธชาติช่วยได้ได้ ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดตราดอกพุทธชาติช่วยแก้ปัญหาดินและโรคพืชได้ทุกชนิดทั้งเชื้อรารากเน่าโคนเน่าช่วยแก้ปัญหาหน้ายางตายนึ่งปุ๋ยเคมีขาดแคลนราคาแพงเราทดแทนได้รับประกันคุณภาพลูกค้าใช้ซ้ำผลิตมาแล้วมากกว่าสิบห้าปีใช้ได้กับพืชทุกชนิดทุกขนาดและทุกวัยทั้งยางพาราปาล์มน้ำมันนาข้าวพืชไร่พืชสวนพืชผักสวนครัวมีธาตุอาหารที่พืชต้องการครบสูตรทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมวิตามินและกรดอะมิโนคงตัวอยู่ในดินได้นานเห็นผลไว หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ช่วยปรับความเป็นกรดด่างให้เหมาะกับการดูดซึมของพืชทุกชนิดทำให้ดินร่วนซุยเพิ่มออกซิเจนให้มากขึ้นขึ้น ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดตราดอกพุทธชาติโดยบริษัทเทพประธานอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดบรรจุกระสอบละ ยี่สิบห้า กิโลกรัมสั่งซื้อปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดตราดอกพุทธชาติวันนี้จากราคา สามร้อยยี่สิบ บาทลดเหลือ สองร้อยเก้าสิบ บาทสั่งซื้อวันนี้ส่งฟรีถึงบ้านทุกพื้นที่สั่งซื้อได้ที่ดีเจพงษ์ภูธร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก สอง สอง และ ศูนย์ เก้า สอง หก แปด หก เก้า เก้า หก สาม สาม